ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมช่องสิงห์บูรพา CHANNEL นะครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องธนบัตรของในหลวงรัชกาลที่ 9 แบบที่ 10 นะครับ บางท่านทั่วไปอาจจะเรียกว่า แบงค์ร้อยนะครับ หลังเรือหงส์ อันนี้เป็นหนังสือประเมินราคาเล่มเก่านะครับ รุ่นนี้จะมี2ลายเซ็นนะครับ แต่ถ้าลายเซ็นเนี่ยไม่มีผลในเรื่องราคาเท่าไหร่ครับ ราคาพอกัน คราวนี้มาดูธนบัตรจริงที่ผมได้ซื้อมานะครับ นี่นะครับ อันนี้ซื้อมา2ใบครับ ด้านหลังก็อย่างนี้นะครับ ไม่ผ่านการใช้ครับ แต่มีรอยพับนิดนึงครับ ราคาท้องตลาดทั่วไปที่เราจะพบได้เนี่ย พ่อค้าส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเปิดราคาให้เราที่ 1,500 บาท คราวนี้เราก็ต้องมาดูความสมบูรณ์ของธนบัตรนะครับ ว่า ผ่านการใช้งานไหม มีรอยพับไหม หรือมีสนิมหรือเปล่า อันนี้มีรอยพับนิดนึงครับ ที่ผมซื้อมา ธนบัตร รุ่นนี้นะครับ ผมซื้อมาได้ที่ในราคาใบละ 1,000 บาทนะครับ ถ้าผมจัดจำหน่ายเรียบร้อยแล้วจะแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะครับ ว่าราคาขายจริงเนี่ยจะได้ใบละเท่าไหร่ หรือเพื่อนๆก็คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ถ้าชอบก็กด Subscribe ให้ช่องสิงห์บูรพาด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ